อีเด็กอี กากากาหัวเราะเล่นสนุกหมู่นกบินสูง สมองฟ้าใหม่ส่องสว่าง มือจับมือไป ร้องเพลงดัง กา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 ร้องเพลงไทยในใจเราสดใส ทุกวัยทุกคน เล่นน้ำน้ำร่าเริงสนุกทุกนาทีเพื่อใจเราสดใสสมองใสยินดี เย้ หัวเราะกันฟ้าใหม่สดใส ชีวิตเราสนุก กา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 ร้องเพลงอีกครั้งในใจเราสดใสทุกวัยทุกคน เย้ หัวเราะกันฟ้าใหม่สดใส
มารับชมการแสดงเพลงสนุกกันก่อนเลยค่ะ
หากพวกเรากำลังสนุกจนส่งเสียงพลัน เฮ้ เฮ้ หากพวกเรากำลังสนุกจนส่งเสียงพลัน เฮ้ เฮ้ เรามาเล่นกันให้สนุก คลายเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง อย่าหยุดนิ่งรีบมาสนุกกัน หากพวกเรากำลังสนุกจงใส่เอวพลัน หากพวกเรากำลังสนุกจงใส่เอวพลัน สายเอวให้เรามีความสุข คลายเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง อย่าหยุดนิ่ง รีบมาสายเอวพลัน หากพวกเรากำลังสนุกจงโยกตัวพลัน หากพวกเรากำลังสนุกจงโยกตัวพลัน โยกตัวให้เรามีความสุข คลายเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง อย่าหยุดนิ่งรีบมาโยกตัวพลัน หากพวกเรากำลังสนุกมากระโดดกัน หากพวกเรากำลังสนุกมากระโดดกัน กระโดดให้เรามีความสุข คลายเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง อย่าหยุดนิ่ง รีบมากระโดดกัน รำระบำชาวเกาะ เพลงเพราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะ เพลงเพราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะเพลงเพราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะเพลงเพราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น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 
สวัสดีค่ะ พวกเรามารายงานตัวกันแล้วนะคะ ครูมิ้นค่ะ
พี่แอปเปิ้ลค่ะ
น้องนิสโมค่ะ น้องเจด้าค่ะ
พี่เป็ดเก้าเก้าเก้าครับเก้าเก้าเก้า
พบกับพวกเราแบบนี้เป็นประจำได้ในรายการ
โมสรฟ้าใหม่ก้าก้าก้า
ค่ะ เป็นรายการนะคะที่ให้น้องๆได้แสดงออกถึงความสามารถในรูปแบบการโชว์ แล้วก็การละครค่ะ น้องเจด้ามีอะไรจะเสริมท่านผู้ชมคะ
เพื่อนๆที่ชมรายการนี้อยู่นอกจากจะได้ความสนุก ความบันเทิงใจ ก็ยังได้ความรู้และคติสอนใจต่างๆอีกด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะพี่แอปเปิลมีละครนิทานนะคะ เรื่องกบเลือกนายมาให้น้องๆได้รับชมกันค่ะ
พี่แอปเปิลคะกบเลือกได้มันไม่ดีตรงไหนคะ ถ้าเจ้านายไม่ดีแล้วเรื่องใหม่ไม่ได้หรอคะ
เลือกได้ค่ะ แต่น้องๆนะคะ อย่าเลือกเพียงเพราะว่าเราไม่ชอบเขานะคะ เอาละค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะ ต้องไปติดตามชมในละครนิทานเรื่องกบเลือกนายกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เพราะครูได้ข่าวมานะคะ ว่ามีพิธีกรของเราสองคน แอบไปเป็นนักแสดงของพี่เปิ้ลด้วยค่ะ ใครเอ่ย
เจด้าเองค่ะ
พี่เป็ดเก้าเก้าเก้าเองครับเก้าเก้าเก้า งั้นเราไปดูกันเลยครับไปเลย
เย้
ละครนิทาน กบเลือกนาย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบอยู่ฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่ในบึงน้ำ ใช้ชีวิตอย่างผาสุก อาหารอุดมสมบูรณ์ ยามพักผ่อนก็ร้องเพลงเล่นกันอย่างมีความสุข
โห เป็นผึ้งนี่มันดีจริงๆ มีผู้นำที่สง่างามอย่างราชินี พวกเราน่าจะมีเจ้านายแบบนั้นสักคนนะ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ เราอยากมีเจ้านาย
ทำไมต้องมีเจ้านายด้วยล่ะ พวกเราดูแลกันเองก็ดีอยู่แล้ว
เจ้ามันขี้เกียจวันวาแต่ว่าลูกเขาจะสัตว์ต่างเผ่าพันธุ์ไม่รู้แหละ ข้าก็จะหาเจ้านายใหม่ให้ได้
แล้วเจ้าจะไปหาเจ้านายที่ไหนล่ะ
ข้าจะไปขอจากราชาแห่งป่า เชื่อไปดีกว่าอบอบหาเจ้านายมาให้ได้นะเพื่อน โอเค
กบน้อยไม่พอใจในความเป็นอยู่ ไปร้องขอราชาแห่งป่า
ราชาแห่งป่าข้าอยากได้เจ้านาย
ที่กำลังนอนหลับอยู่อย่างสบายอารมณ์
ข้าอยากได้เจ้านาย
ว่าอยากจะมีเจ้านายคนใหม่
ราชาแห่งป่า ราชาแห่งป่า ข้าอยากได้เจ้านาย ราชาแห่งป่าราชาแห่งป่า
อะไรกบเจด้าเจ้าอยากได้อะไร
ข้าอยากได้เจ้านาย
อ่ะ เอาขอนไม้นี่ไปแล้วอย่ามารบกวนข้าอีกข้าจะนอน
ขอบคุณนะราชาแห่งป่า หืม เจ้านาย เพื่อนๆต้องชอบแน่เลย แล้วไปเล่นที่บึงกันนะคะ
กบน้อยได้นำขอนไม้กลับมาที่บึงน้ำ
อบอบ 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 อบอบ
เหล่าฝูงกบพากันพูดคุยกับขอนไม้
อืมทำไมเจ้านายไม่พูดเลย
แต่ขอนไม้กลับนิ่งไม่โต้ตอบ
หรือว่าจะไม่มีชีวิต จริงด้วยเจ้านายไม่พูดอะไรเลย น่าเบื่อสุดๆ ไม่เห็นจะดีเหมือนเมื่อก่อนเลย
พวกเจ้านี่ก็แปลกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ขอนไม้จะโต้ตอบได้อย่างไรมันไม่มีชีวิต
ใช่ใช่ใช่ ขอนไม้จะพูดตอบได้ยังไง
ใช่ พวกเจ้าน่ะ ควรพอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่ควรอิจฉาริษยาคนอื่น เข้าใจไหม
ไม่ ข้าจะหาเจ้านายใหม่ให้ได้ เชื่อไปดีกว่าอบอบ
หาเจ้านายคนใหม่มาให้ได้นะเพื่อน
อบอบ โอเค
กบน้อยทนไม่ไหว จึงบอกเพื่อนๆว่าจะไปหาเจ้านายคนใหม่อีกครั้ง
อบอบ อบอบ
กบน้อยเดินทางกลับมารบกวนการนอนของเจ้าป่าอีกครั้ง
อบอบ ราชาแห่งป่าราชาแห่งป่า ราชาแห่งป่า ราชาแห่งป่า ข้าอยากได้เจ้านายคนใหม่ ราชาแห่งป่า
อะไรอีกกบเจด้าเจ้าอยากได้อะไร
ข้าอยากได้เจ้านายคนใหม่ เจ้านายขอนไม้ไม่เห็นได้เรื่องเลย วันๆไม่ทำอะไร
ข้าอุตส่าห์เสียสละขอนไม้ที่ข้านอนไปให้เจ้าแล้วนะ และเจ้าอาจจะเอาอะไรอีก
ข้า ข้าอยากได้เจ้านายคนใหม่
และถ้าหากข้าหาเจ้านายคนใหม่ให้เจ้าและเจ้าไม่พอใจและเจ้าจะทำยังไง
ข้าก็จะมาขอเรื่อยๆจนกว่าข้าจะได้เจ้านายที่ข้าพอใจ พอใจ
นี่ น่ารำคาญจริงๆ ความต้องการของเจ้าไม่มีที่สิ้นสุด ดีละ ข้าจะส่งนกกระสาไปเป็นเจ้านายของเจ้า
ซึ่งครั้งนี้เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังนำความเดือดร้อนมาสู่ฝูงกบทั้งหลาย
มาเล่นกัน เย่ เย่ เย่
ข้าคือเจ้านายใหม่ของพวกเจ้า ไม่ข้าจับกินซะดีๆข้าหิวหิวหิว
เมื่อนกกระสาไปถึงบึงน้ำ นกกระสาก็ไล่จิกกบเป็นอาหาร พวกฝูงกบพากันวิ่งหนีอย่างอลหม่าน
ช่วยด้วย ด้วย ช่วยด้วย
ข้าจับตัวได้แล้ว ข้าจะกินเดี๋ยวนี้แล้วนะ
อย่ากินนะ อย่ากินน้องพวกเรานะ อย่ากินนะ เป็นเพราะเธอแท้ๆเลยเจด้า ต้องทำให้น้องเราถูกกิน ข้าขอโทษ เอาข้าไปกินคนเดียวเหอะอย่ากินน้องข้าเลย
ไม่ต้องมาเสียสละ ข้าจะกินให้หมดทุกตัวเลยว้าฮ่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 า
โชคดี ที่นางฟ้าแสนดี
อย่า
มาช่วยไล่นกกระสาไปจากบึงน้ำ
หยุดนะเจ้านกกระสาถ้าเจ้าไม่หยุดข้าจะสาปเจ้าเป็นแมลงให้ฝูงกบกินเจ้าเลย
อุ้ย นางฟ้า ไปดีกว่า
เย้
ในเมื่อนกกระสาไปแล้ว งั้นเรามาร้องเพลงกันเถอะ คืนดีกันนะครับเด็กๆ
โอเคค่ะ ฝนเอ้ยทำไมจึงตก ฝนเอ้ยทำไมจึงตก จำเป็นต้องตกเพราะว่ากบมันร้อง กบเอ้ยทำไมจึงร้อง กบเอ้ยทำไมจึงร้อง จำเป็นต้องร้องเพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ้ยทำไมจึงปวด ท้องเอ้ยทำไมจึงปวด จำเป็นต้องปวดเพราะว่าข้าวมันดิบ ข้าวเอ้ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ้ยทำไมจึงดิบ จำเป็นต้องดิบเพราะว่าฟืนมันตก เย้
ละครนิทานกบเลือกนายจบแล้วนะ
นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าความต้องการที่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนให้เพื่อนพ้องแล้วก็ตัวเองค่ะ น้องๆควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ ไม่อิจฉาแล้วก็ริษยาผู้อื่นค่ะ เพราะคนที่ทุกข์ที่สุดนะคะ ก็คือตัวเราค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ดูละครนิทานกันไปแล้วนะคะ ช่วงต่อไปนะคะ ไปพบกับน้องพลินในช่วงแนะนำภาษาอังกฤษวันละคำกันเลยค่ะ เย้
ภาษาอังกฤษวันละคำ
สวัสดีค่ะพาลินค่ะ ภาษาอังกฤษวันละคำกับพาลินวันนี้ ขอเสนอคำว่า frog F R O G frog แปลว่ากบค่ะ Frog go to school แปลว่ากบไปโรงเรียน ส่วน we are go to school แปลว่าพวกเราไปโรงเรียน วันนี้เพื่อนๆได้ทั้งคำศัพท์และรูปประโยคเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ พาลินไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไปโรงเรียนกันค่ะ การแสดง เพลง ไปโรงเรียน ทำไมต้องไปโรงเรียน ทำไมต้องไปโรงเรียน
จำเป็นต้องเรียนเพราะจะได้มีความรู้
ทำไมต้องมีความรู้ ทำไมต้องมีความรู้
จำเป็นต้องรู้เพราะเราจะได้ฉลาด
ทำไมเราต้องฉลาด ทำไมเราต้องฉลาด
เราต้องฉลาดเราจะได้เป็นคนเก่ง
ทำไมต้องเป็นคนเก่ง ทำไมต้องเป็นคนเก่ง
อยากเป็นคนเก่งเราก็ต้องไปโรงเรียน
ทำไมต้องไปโรงเรียน ทำไมต้องไปโรงเรียน
จำเป็นต้องเรียนเพราะจะได้มีความรู้
ทำไมต้องมีความรู้ ทำไมต้องมีความรู้
จำเป็นต้องรู้เพราะเราจะได้ฉลาด
ทำไมเราต้องฉลาด ทำไมเราต้องฉลาด
เราต้องฉลาดเราจะได้เป็นคนเก่ง
ทำไมต้องเป็นคนเก่ง ทำไมต้องเป็นคนเก่ง
อยากเป็นคนเก่งเราก็ต้องไปโรงเรียน
ทำไมต้องไปโรงเรียน ทำไมต้องไปโรงเรียน
จำเป็นต้องเรียนเพราะจะได้มีความรู้
ทำไมต้องมีความรู้ ทำไมต้องมีความรู้
จำเป็นต้องรู้เพราะเราจะได้ฉลาด
ทำไมเราต้องฉลาด ทำไมเราต้องฉลาด
เราต้องฉลาดเราจะได้เป็นคนเก่ง
ทำไมต้องเป็นคนเก่ง ทำไมต้องเป็นคนเก่ง
อยากเป็นคนเก่งเราก็ต้องไปโรงเรียน
เด็กๆขยันเรียนกันทุกคนนะคะ ไปโรงเรียนกันค่ะ
เด็กๆต้องขยันเรียนกันทุกคน ไปโรงเรียนกันนะครับ เมื่อเด็กๆน้องๆของพี่ก้าบก้าบก้าบเนี่ยเป็นเด็กดีขยันไปโรงเรียนกันแล้ว ช่วงวันหยุดก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านกันด้วยนะครับ ไปฟังเพลงต่อไปกันเลย เพลงงานบ้านครับ
หากพวกเรากำลังสนุกจงใส่เอวพลัน
การแสดง เพลง งานบ้าน
สิ่งอย่าหยุดนิ่งรีบมาใส่เอวพลัน
จงเก็บที่นอนจงเก็บที่นอน
ตื่นตอนเช้า ตื่นตอนเช้า เอาผ้าห่มมาพับให้หมด เอาผ้าห่มมาพับให้หมด เก็บที่นอนให้เรียบร้อย
กินข้าวล้างจานกินข้าวล้างจาน
ไม่วางทิ้ง ไม่วางทิ้ง มีจานเท่าไรเราล้างให้หมด มีจานเท่าไรเราล้างให้หมด เก็บจานล้างไม่ให้เหลือ
บางลกก็เก็บบางลกก็กวาด
กวาดให้เรียบ ถูให้หมด ขยะเล็กน้อยเราเก็บให้หมด ขยะเล็กน้อยเราเก็บให้หมด เก็บกวาดบ้านสะอาดตา
เรามาซักผ้าเรามาซักผ้า
ซักถุงเท้าและซับในมีมาเท่าไรเราซักให้หมด มีมาเท่าไรเราซักให้หมด เป็นเด็กดีช่วยงานบ้าน
วันหยุดช่วยพ่อวันหยุดช่วยแม่
ให้แม่ภูมิใจ ให้พ่อภูมิใจเด็กดีน่ารักคือเราทุกคน เด็กดีน่ารักคือเราทุกคน รักพ่อแม่ช่วยงานบ้าน
จงเก็บที่นอนจงเก็บที่นอน
ตื่นตอนเช้า ตื่นตอนเช้า เอาผ้าห่มมาพับให้หมด เอาผ้าห่มมาพับให้หมด เก็บที่นอนให้เรียบร้อย
กินข้าวล้างจานกินข้าวล้างจาน
ไม่วางทิ้ง ไม่วางทิ้ง มีจานเท่าไรเราล้างให้หมด มีจานเท่าไรเราล้างให้หมด เก็บจานล้างไม่ให้เหลือ
บางลกก็เก็บบางลกก็กวาด
กวาดให้เรียบ ถูให้หมด ขยะเล็กน้อยเราเก็บให้หมด ขยะเล็กน้อยเราเก็บให้หมด เก็บกวาดบ้านสะอาดตา
เรามาซักผ้าเรามาซักผ้า
ซักถุงเท้าและซับในมีมาเท่าไรเราซักให้หมด มีมาเท่าไรเราซักให้หมด เป็นเด็กดีช่วยงานบ้าน
วันหยุดช่วยพ่อวันหยุดช่วยแม่
ให้แม่ภูมิใจ ให้พ่อภูมิใจเด็กดีน่ารักคือเราทุกคน เด็กดีน่ารักคือเราทุกคน รักพ่อแม่ช่วยงานบ้าน
หนูหนูทุกคนต้องเป็นเด็กดีกันนะครับ
ค่ะการเรียนจะช่วยให้น้องๆเก่งขึ้นแล้วก็ฉลาดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะน้องๆห้ามเกเรไม่ไปโรงเรียนกันนะคะ
แล้ววันหยุดนะคะ น้องๆนะคะ อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสายสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวค่ะ และถ้าเหนื่อยๆนะคะ เรามานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ดูรายการสโมสรฟ้าใหม่กันค่ะ
รับรองค่ะว่าเพื่อนๆจะได้ทั้งสาระและความบันเทิงอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่คนพร้อมกับพี่เป็ดกาบกาบกาบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
โยกตัวให้เรามีความสุข คลายเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง อย่าหยุดนิ่งรีบมาโยก
ทำไมต้องไปโรงเรียน ทำไมต้องไปโรงเรียน
จำเป็นต้องเรียนเพราะจะได้มีความรู้
ทำไมต้องมีความรู้ ทำไมต้องมีความรู้
จำเป็นต้องรู้เพราะเราจะได้ฉลาด
ทำไมเราต้องฉลาด ทำไมเราต้องฉลาด
เราต้องฉลาดเราจะได้เป็นคนเก่ง
ทำไมต้องเป็นคนเก่ง ทำไมต้องเป็นคนเก่ง
อยากเป็นคนเก่งเราก็ต้องไปโรงเรียน
ทำไมต้องไปโรงเรียน ทำไมต้องไปโรงเรียน
จำเป็นต้องเรียนเพราะจะได้มีความรู้
ทำไมต้องมีความรู้ ทำไมต้องมีความรู้
จำเป็นต้องรู้เพราะเราจะได้ฉลาด
ทำไมเราต้องฉลาด ทำไมเราต้องฉลาด
เราต้องฉลาดเราจะได้เป็นคนเก่ง
ทำไมต้องเป็นคนเก่ง ทำไมต้องเป็นคนเก่ง
อยากเป็นคนเก่งเราก็ต้องไปโรงเรียน
ทำไมต้องไปโรงเรียน ทำไมต้องไปโรงเรียน
จำเป็นต้องเรียนเพราะจะได้มีความรู้
ทำไมต้องมีความรู้ ทำไมต้องมีความรู้
จำเป็นต้องรู้เพราะเราจะได้ฉลาด
ทำไมเราต้องฉลาด ทำไมเราต้องฉลาด
เราต้องฉลาดเราจะได้เป็นคนเก่ง
ทำไมต้องเป็นคนเก่ง ทำไมต้องเป็นคนเก่ง
อยากเป็นคนเก่งเราก็ต้องไปโรงเรียน
เด็กๆขยันเรียนกันทุกคนนะคะ ไปโรงเรียนกันค่ะ
อีเด็กอี กากากาโอเราะเล่นสนุกหมู่นกบินสูงสมองฟ้าใหม่ส่องสว่าง มือจับมือไป ร้องเพลงดัง กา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 ร้องเพลงไทยในใจเราสดใส ทุกวัยทุกคน เล่นน้ำน้ำร่าเริงสนุกทุกนาที หัวใจเราสดใสสมองใสยินดี เย้ หัวเราะกันฟ้าใหม่สดใส ชีวิตเราสนุ ก้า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 ร้องเพลงอีกครั้งในใจเราสดใสทุกวัยทุกคน Yeah.